ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สี่ ข้าพเจ้า นางสาวประภาพรคำปัน ตำแหน่งครูผู้ช่วยกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนท่าจำปาวิทยา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อมูลด้านการปฏิบัติงานสอน รับผิดชอบสอนในสาระเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก รายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยงานทะเบียน ฝ่ายบริหารงานวิชาการ งานประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนท่าจำปาวิทยา ดูแลเว็บไซต์ของโรงเรียน เป็นครูประจำชั้นในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เป็นครูที่ปรึกษาในชุมนุมคอมพิวเตอร์ และเป็นผู้ดูแลห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ดูแลระบบอินเทอร์เน็ตของโรงเรียน และรับผิดชอบงานด้านอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีในการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง การสื่อสาร เหมาะสมต่อกาลเทศะต่อผู้เรียน พูดจาไพเราะ มีสัมมาคารวะ เชื่อฟังและทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เป็นผู้แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบของข้าราชการครูที่ดี รับฟังความคิดเห็นคำติชมของผู้บริหารและเพื่อนร่วมงาน เพื่อนำมาพัฒนาตนเองอยู่เสมอ สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าได้ดำรงตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับผู้ปกครองและชุมชนในงานบุญต่างๆของชุมชน อีกทั้งยังส่งเสริมผู้เรียนและสนับสนุนให้ผู้เรียนได้ประพฤติปฏิบัติตามศาสนาที่ตนเองนับถือ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าได้ร่วมประชุม อบรม ค้นหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่ตลอดเวลา และข้าพเจ้าได้มีการบันทึกรายงานสรุปผลการเข้าร่วมการอบรมอย่างสม่ำเสมอ ใช้วิชาชีพของตนเอง เพื่อสร้างให้ผู้เรียนมีความรู้เต็มประสิทธิภาพโดยไม่หวังผลตอบแทน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานต่างๆ ตามที่โรงเรียนมอบหมาย มุ่งมั่นในการทำงาน ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนมีการพัฒนาความรู้ ความสามารถอย่างเต็มประสิทธิภาพ ข้าพเจ้ามีความภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำมาถ่ายทอดให้กับผู้เรียน และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาสอดแทรกในกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน เช่น การสร้างเว็บไซต์เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง การนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เพื่อใช้ประโยชน์ ห้า จิตวิญญาณของความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เต็มเวลา และเต็มความสามารถ เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอนไว้ล่วงหน้า จัดทำสื่อ และจัดกิจกรรม โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนาการสอน รู้และตระหนักในหน้าที่ของครู ทั้งงานสอน งานครู และงานวิชาการต่างๆ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของวิชาชีพครู ไม่สร้างความเสื่อมเสียในวิชาชีพ รู้จักบทบาทของตนเองในฐานะครูที่ดี พยายามหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งต่างๆ เช่น การอบรมพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ ที่ส่งผลดีต่อวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาตนเองให้ดีมากยิ่งขึ้น องค์ประกอบที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มาใช้ในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนรู้ในรูปแบบกลุ่ม Active Learning เน้นการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยี สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศในชั้นเรียนเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิดทักษะชีวิต ได้ดำเนินการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนรายบุคคล เพื่อศึกษาปัญหาและพัฒนาผู้เรียน สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมอบรมต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเอง และนำความรู้ที่ได้จากการอบรม มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาของข้าพเจ้า สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือกับเพื่อนร่วมงาน ในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เคารพความคิดเห็นของผู้อื่น สร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานร่วมกัน ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในกิจกรรมของสถานศึกษาอย่างเต็มที่ เช่นรับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาออกแบบและเทคโนโลยี รับผิดชอบงานครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เป็นครูเวรประจำวันพุธ เป็นผู้ช่วยนายทะเบียนการลงทะเบียนเรียนให้นักเรียน ผ่านระบบ เอส จี เอส รับผิดชอบงานสหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียน ออกแบบวารสารงานประชาสัมพันธ์ ดูแลเว็บไซต์และเพจ Facebook ของโรงเรียน ดูแลระบบอินเทอร์เน็ตของโรงเรียน และดูแลห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ สอดแทรกเทคโนโลยีใหม่ๆ ในรายวิชาเรียน เช่น การสร้างห้องเรียน และการเข้าห้องเรียนบนโลกเสมือนจริง เพื่อเพิ่มจินตนาการ และรู้เท่าทันเทคโนโลยีใหม่ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม การนำเสนอ ผลการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบคุณค่ะ